อาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับเปแอสเช สวัสดีครับ ผมฟอร์นาย รอบรองชนะเลิศ uefachampionsleague arsenal จะขาดโทมัสปาเตในเกมนี้ไปเพราะติดโทษแบนจากใบเหลืองที่ได้รับในนัดก่อน กระนั้นพวกเขามีข่าวดีที่มิเกลเมริโนลงซ้อมได้หลังพลาดนัดเสมอกับคริสตัลพาเลซกลางสัปดาห์ที่แล้ว ส่วนเบนไวท์ก็ขาดความฟิตเช่นกัน เปแอสเชเองก็ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานนักเตะทำให้พวกเขาขนนักเตะมาเต็มสูบสำหรับการเยือนลอนดอน เกมที่พวกเขาพ่ายนี้เมื่อสุดสัปดาห์ก็ส่งตัวหลักลงเล่นไม่มีพัก แต่ถ้าจะมีการปรับไลน์อัพพวกเขาอาจจะให้เบรดลีย์บาโคล่าลงแทนเดซิเล่ดูเอ เก็บสถิติเล็กน้อยนะครับ นี่จะเป็นหนที่ หกที่สองสโมสรพบกันโดยอาร์เซนอลไม่เคยพ่ายพ่ายให้กับเปแอสเชตลอดการพบกัน ห้า นัดที่ผ่านมา ชนะ สาม เสมอ สอง รวมถึงเกมที่พบกันในรอบลีกเฟสซีซั่นนี้ อาร์เซนอลยังไร้พ่ายตลอดการเล่น แปด เกมหลังสุดในแชมเปี้ยนลีกชนะ เจ็ด เสมอ หนึ่ง เปแอสเชพบกับความพ่ายแพ้ ห้า จาก หก นัดหลังสุดที่เดินทางไปเยือนทีมจากอังกฤษในฟุตบอล แชมเปี้ยนลีก
It's going to break, and it's an early goal.